ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวพัฒนาเลขธูปของอ้วนน้อย งวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหกหก แนวทางลาวพัฒนาเลขธูปวันนี้ เจ็ด แปด สี่ จับวิน เจ็ดแปด เจ็ดสี่ และ แปดสี่ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอ้วนน้อยบารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ